ไฮ
ไม่บ่ายแล้วเหรอเพิ่งมา
ไฮ
สวัสดีค่ะ
เราอยู่ที่ไหนคะอุ้ยไหว้ใครก่อน เออเขาไหว้ใครอะ อยู่ที่ไหนคะตอนนี้
บางแสนนะคะชื่อหาด
บางแสน
หาดอะไรแล้วนะเมื่อกี้เล้ง
ฮะ มีชื่อหาดด้วยเหรอ
ริ้ว หาดอะไรแล้วนะคะพี่โชค มันมีชื่อหาดที่ร้านค้าค่ะ
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ค่ะตอนนี้เรา
แล้วเราก็มาเดินถนน
มาเดินถนนคนเดิน วันนี้มีถนนคนเดิน
ยังไม่แน่ใจ
นี่หมึกช็อตหมึกช็อต
ช็อตละร้อย
ช็อตละร้อยเลยเหรอ อันนี้อะไรคะ กุ้งแดนซ์ค่ะ กุ้งแดนซ์
ใครบอกว่ากุ้งแดนกุ้งเต้น
นั่นไงนี่ไง เขาเขียนไว้
อ๋อหาดวอนค่ะนึกออกแล้ว
หาดอะไรนะคะหาดวอน
หาดวอนค่ะวอน
เราอยู่ที่หาดวอนนะคะ ตอนนี้เรามาดูถนนคนเดิน ให้ดูบรรยากาศ
แล้วหาดอยู่ไหนคะไม่เห็นหาดเลย
นี่ นี่ไงหาด นี่ เรามาดูว่ามีอะไรกินบ้าง อันนี้โรตีนะคะ วันนี้อยากจะกินอะไรคะ อยากกินอะไร
หาดวอน
อยากกินอะไร
หาดวอน
อยากกินหาด คืออะไรก่อน อยากกินหาด เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแถวหาดวอนเขามีอะไรขายบ้าง ไปดูค่ะ อุ้ย อะไรนะคะ
คิดถึงหาดสมิลาแล้วค่ะแบบอากาศแบบบรรยากาศอย่างเงี้ย
ที่กินหาดซามิลา อ๋อ นี่ นี่มีบาร์ด้วยนะ เออ เป็นบาร์แบบนั่งชิลๆแบบนี้ อุ้ยแฮปปี้แลนด์ ศูนย์ไอ้นี่ฝึกของเล่น
ที่ตุ๊กตา
ติดหอยบุฟเฟ่เขาเดินไปไหนกัน
หายไปแล้วเหรอ
หายไปไหนแล้วไม่รู้ ชาบู ชอแชมป์ ของกินเยอะมาก เขาเข้าซอยนี้ไปปะ
เห็นไหมลงไม่ทันจริง
อ๋อ นี่ไง ถนนคนเดิน ตรงนี้ปะ ไม่เป็นไร เราก็เดินของเราไป <laughs> เราไปเดินโซนนู้นกันดีกว่า
เจ็ดเราอยู่ที่เราใช่ไหม
<laughs> อยู่ที่พี่โชคเป็นไร เราอยู่กับพี่โชคเรามีรถกลับแน่นอน
เรามีรถกลับค่ะ
เอานี่ไง นี่ไง กินอะไรคะ มาทานอะไรคะ
ทานอะไรคะ
วิข่าวใสอยู่นะ ว่าไปอ่ะ
รถข้างหลังเหรอ
<laughs> ตัวเขาอยากจะไปดูตรงนั้นหน้าตัวไปกับเขาหน่อย <laughs> น่ารักเหลือเกิน นี่นะคะ เฟรนช์ฟราย
น้ำลำไย
อ๋อเขาซื้ออะไรกัน ซื้อน้ำลำไย
น้ำมะม่วงหรือเปล่า
ทางไงนะคะ
ในขณะที่ท่านผู้นี้กิน เรายังกินอะไรนะ อันนี้เลมอนโซดา
ฮันนี่เลมอนโซดา ร้านนี้เด็ดยังไงคะ ยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กิน
<laughs> ไม่ present เลย ใส่จิตวิญญาณหน่อย สาม สอง หนึ่ง เอาไหม
แค่อยากกินเฉย
<laughs> แม่ค้าหน้าตาดีบอกไปสิ เออ ว่าไป นี่นะคะ มีอะไรบ้าง อันนี้เลมอนนะคะ
เป็นเลมอนดองน้ำผึ้งค่ะ
นี่
homemade เลยค่ะ
นี่ เห็นไหม แม่ค้าน่ารักด้วย เชิญมาชิมนะคะ เออ นำทริป
ผู้นำ
มาก อิ่มมากค่ะ เป็นไงคะพี่โชค
ฟินค่ะ
ฟินใช่ไหมคะ ฟินอย่างที่ได้บอกไว้ ใช่ค่ะ มันอร่อยมาก
มันเหลืองเหลืองเหมือนกัน
ไหนคะ ของคุณอะไรคะ sorry คะ
สตรอเบอรี่ค่ะ
เป็นไงคะ รสชาติ
สตรอเบอรี่
เลิศไหม
เลิศมากเลยค่ะ
เลิศมากเลยค่ะ
กินแล้วตื่นจะไปวิ่งสิบโล
คุณบิวคุณได้อะไรไป เอาคุณ
เหลือค่ะ
คุณได้ของเหลือจากคุณพีพีไปเหรอคะ
อร่อยมากค่ะ
นี่
บิวได้ของเหลือค่ะ
อร่อยมากจริงๆ
เป็นสมูทตี้ละลายในปากมีกลิ่นของ
กินของอะไรคะ
น้ำดอกไม้ค่ะในก
มะม่วงค่ะ มะม่วงก่อน มะม่วงน้ำดอกไม้จ้ะ
กะโหลกกลัว
อะไร คืออะไร
บาท
เอ้ย เออ น่ารัก
เออต้องไปถ่ายชื่อตลาดก่อนว่าตลาดชื่อว่าอะไร
อ๋อเหรอ อ่ะนั่นไงฉันไปทำการบ้านอีกอยู่ไหนคะ
ตลาดชื่อว่าอะไรเดินไปถ่ายป้ายหน้าตลาดก่อน
นี่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายป้ายก่อนนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าตลาดแล้ว ตลาดชื่ออะไรคะ WannaPaRK ค่ะ นี่ อ๋อ ป้ายอยู่นู่น นี่นะคะ เราอยู่ที่ตลาดวอนนาพาร์ค นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างจ้า ร้านแรกค่ะ หินประดับทั้งหลายเอ่ยใด นี่เหมาะมาก
เป็นไฟ เป็นปูนญี่ปุ่น
เป็นไงคะ
น่ารักมาก
น่ารักมาก
ชีเดินแล้วค่ะ ผ่าตังหูจุดน้ำ ไม่ได้ค่ะ
อืม อันนี้เป็นร้านเครื่องประดับนะคะ
สองร้อยแปดสิบ
ไปค่ะ เสื้อผ้าก็มีนะจ๊ะ วันนี้ถนนคนเดินเขามีวันศุกร์กับวันเสาร์ อุ๊ย อันนี้น่ารัก เป็นเคส นี่ เฮ้ย น่ารักจังเลยดู ตอนนี้เรากินกันไปเยอะมากนะคะวันนี้ ต่างหูพี่แตงลองดูปะ นี่
ผ้าผูกคอผูกหัว
เออ ที่ผูกหัวน่ารัก นี่ลายเชอรี่น่ารักมากเลย
ยี่สิบบาทได้ไหม
ฮะ ถามดูดิ ไม่น่าจะใช่นะ นี่น่ารักอ่ะ ไปค่ะ เราไปกันต่อค่ะ เอาไหม เครื่องหอม
พรุ่งนี้ใส่เสื้อยืดสีดำธรรมดามันไม่เข้ากับ
ไม่เข้าสถานที่เหรอ มีอยู่แล้วเหรอ
หมายถึงว่าพรุ่งนี้ใส่เสื้อยืดไงมันไม่เข้ากับ
อืม
บ้านรักอ่ะ
คนเยอะมากร้านนี้ เฮ้ย สร้อยน่ารัก ห้าสิบเก้าบาทเอง
ก่อนเลยนะคะ ยี่สิบเก้าบาทสี่ชิ้นหนึ่งร้อยค่ะ
อืม
ข้อมือข้อเท้าสร้อยคอรวมได้จ้า
อื ม
ได้ไหมนะเนี่ย
นี่พวงเชอรี่นี่น่ารัก
มันโอนตังค์อยู่
พี่โชคซื้อฝากแฟนไหม ดูไหม นี่ราคาดีนะ พูดถึงนะพี่แตง ดูดิ เฮ้ยน่ารัก ทำไมมันสี่สิบบาท ทำไมมันถูกจังอะ อุ้ยพี่ชุดน่ารักมากเลย ดูดิ น่ารักอะเดี๋ยวนี้ใส่ไม่ได้ละอ้วน เฮ้ย นี่ มีไอ้นี่ด้วยที่ห้อยคอ น่ารักมาก ดูดิ แบบปลายชายกระโปรงเป็นแบบนี้ โฮมมี่มาก แม่บ้านญี่ปุ่น น่ารัก อ้วนแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้ใส่อ่ะ <laughs> อยากใส่เหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้มันอ้วนแล้ว เฮ้ยร้านนี้ก็สวยนะ
ฟ้านั่นก็สวย
อุ้ยกางเกงน่ารักมาก ดูดิ น่ารักอ่ะ น่ารักมาก ดิ
ยางยืด
อืม อันนี้กางเกง น่ารักปุกปิก ถูกเนาะเออสองตัวร้อยห้าสิบอ่ะ ร้อยห้าสิบ เออเจ็ดสิบห้าบาท ดูดิ ราคาถูกมาก เออ ใส่ไม่ได้แล้ว ประเด็นคือใส่ไม่ได้แล้วจริงๆจ้ะ อันนี้เป็น ข้อเท้า เออที่นี้ของถูกมาก ดูดิ แก้วพี่ แก้ว แก้วเย ดู มีพี่คิดว่าจะมีต่างหูไหม ต่างหูของพี่ มี นี่มีแบบนี้ มีแบบนี้
อืม
ใหญ่ไปนะ
เออมันคลิปคู่อะไร
เออ
มันเป็นคลิปคู่อะไรนะก่อนนะมันจะเห็นของนี้แล้วก็
ฮะ เหรอ เออ น่ารักแบบเนี้ย ชอบ เครื่องร้อน ชิล ฮะ
แต่อันนั้น อันนั้นเขาบทยาวมากเลยนะเธอ
เหรอ
เนี่ย
เออร้านนู้นบทยาว ร้านนี้ขายดีก็เลยบทแบบบทเล็กๆน้อยๆนี่ส้มตำ หลายอย่างนะ อ๋อ นี่ไงนางอยากกินยำไอ้นี่อยู่นี่เมื่อกี้
ยำอะไรหอยเหรอ
ยำหอยนางรม
เมื่อกี้นางอยากกินตำกล้วย
ตำกล้วยเหรอ
บอกไปถาม
ว้าว
เฮ้ยตำปูม้าไหมล่ะ
เออเลิศนะ
แต่ยังกินอยู่เลยนะ
คือทำไมมันแดงจังคะ
นี่ไง
นี่เหรอ ไก่แดงนางงั้นเหรอ
สปาเกตตี้สปาเกตตี้
อ๋อ ตรงนี้มันหมึกมีหมึกหลายเจ้าอยู่นะ
เออร้านนี้น่านั่งจังเลยนี่น่า
ไหนอะ
ร้านชำ
ร้านชาเออใช่คิดว่าร้านชา
อ๋อฉันเคยมาแล้ว
ร้านชำ
มันเป็นร้านในนี้ไงร้านญี่ปุ่นน่ะ
เหรอ มันเป็นยังไง มันมีอะไรขายบ้าง
ตอนกลางวันจะเป็นเหมือนคาเฟ่ตรงนั้น
อ๋อ
แล้วมันก็จะขายเหมือนแบบปลาญี่ปุ่นนะอีปลาที่เป็นอุ้ยน่าไก่ย่างน่ากินจัง
อ่าฮะ ไก่ย่าง เออ
เฮ้ยคนเยอะอยู่นะ
ใช่ เธอช่วยพากเราหน่อย เราคิดไม่ออก
ร้านเมียจ้ะ
นี่ มีดนตรีสดด้วยจ้ะ
ผู้ชายงานดี
พี่แตงสนใจเปล่า ผู้ชายงานดีเขาบอกร้านนี้
ผู้ชายงานดีต้องพาต้องต้องพาพี่
<laughs> ต้องพาพี่แตง
พี่แต่งไปนั่งหน่อย
เอามาแล้ว มาชนกันแล้วจ้ะ
ราคาไหม นี่ไงคนจ่ายตังค์มาแล้ว
เอาเอาไข่นกกระทา
เอาเลยจ้ะ <laughs> เท่าไหร่จ๊ะ
บาทค่ะ
ยี่สิบบาท อ่ะยี่สิบบาท สแกนได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้านี่จ้ะ
<laughs> เออนะคะ ได้แล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้แล้วกลับไปเอา
อุ้ย
หืม
มากเลยอ่ะ
น่ากิน
ผู้ชายไง
เอาร้อยหนึ่ง
เอาร้อยหนึ่ง
ไข่ปลาหมึก ชอบมาก
ยายเล็กเอาร้อยหนึ่ง
<laughs>
อย่าเรียกขึ้นไปเองแล้ว
นี่ไงยายเล็กไข่
อะไร
ไม่ได้จ้ะ
ไปดูสิ
เธอคนหนึ่งเขาจะท้องแตกแล้วเธอไม่ท้องแตกเลย
เขาไม่บดหรอเขาบดไหม เขาไม่บดหรอ
บดบดบดเขาไม่บดหัวเขาบดตัว
หมดแล้วหมดได้แค่นั้น
เขาบด เขาบดแค่นี้แหละ เขาขายดี
คนซื้อเยอะ
กลับไปคอเลสเตอรอลสูงแน่กินแต่ปลาหมึก
คนซื้อเยอะ
สแกนยัง
หกสิบยังค่ะ
ฉันจะไปร้อยหนึ่ง
อะไรเออเดี๋ยวเดียวเลย
ร้อยหนึ่ง
มาจะ นี่ค่ะคนจ่ายตังของเราวันนี้
อยู่ไหนคะ หัวหน้าให้เงินมาแล้วค่ะ
ขอ คิว อาร์ code หน่อยได้ไหมครับ
คิว อาร์ code
ฝั่งไหนเอ่ยฝั่งนู้น
อันนี้เหรอคะ โอเค
พี่นวลไปกับใครอ่ะ
ไปกับกล้วย
กล้วยกล้วย
ลูกกล้วย ลูกกล้วย ลูกรัก
ไปค่ะ
รถด่วนรถด่วน
ไอ้เบ้ อุ้ยยาวมาก
เออ
เอาไหม
เอา
จริงจังเลย อย่างเดียว
ห้าสิบบาทพอเพราะว่าเพื่อนไม่กิน
<laughs> เอาห้าสิบบาทเอาห้าสิบบาทพอเพื่อนไม่กิน
ถ้าเจอถ้าเจอแม่ปิ่มนี่แบบสู้เลยนะ
<laughs> รถสะดวก
ด่วนไม่มีรถสะด่วนมีแต่ตัวใหม่ทอด
เห็นไหมสแกนจ่ายพร้อมแล้ว เงินเงินพร้อม จ่ายอย่างเดียว
อยากกินเลย
อย่างละห้าสิบบาท
ไม่ เริ่มต้น
อันนี้คือเท่าไหร่
เอาไม่เอารถด่วนอย่างเดียวเอาไหมอย่าง
เอาอันนี้เอานี้
ฮะ
เดียว
เอาใหม่อย่างเดียว
ไหมอย่างเดียว
เออห้าสิบ
ไหมห้าสิบได้ใช่ไหมคะ โอนแล้วนะ
เออแล้วมันกลับกล้องไงอ่ะ
นั่นไง อยู่นี่ไง
เออ ไปค่ะ
ไปไหนคะ
กลับ
วันนี้ได้อะไรไปเยอะไหม
วันนี้ได้เยอะมากเลยค่ะ
ตอนนี้เราคนอยู่อยู่กันที่ไหน
เราอยู่ที่หาด เอ๊ะ หาดอะไรแล้วนะเมื่อกี้ หาดหลอด หาดลอน
หาดวอน
<laughs> หาดวอนจ้ะค่ะ อันนี้เล่นมุกนะ <laughs>
ขายอะไรครับ อีกแล้วค่ะรถด่วนขบวนสุดท้าย แก๊งทัวร์ลูกหมู
ลูกหมูป่าด้วยนะคะ ไม่ใช่หมูธรรมดา
หลุดมาจากป่า
ตื่นมาจากป่า เห็นทะเลบ้างหรือยังคะนนท์
โน่นครับทะเลสีดำ
ทะเลสีดำ
มันเหนือตัว
ไม่เห็นเลยเพราะว่ามัน
มันไม่ติดเลยใช่ไหม
ได้ค่ะ
แตนแต
ครบแล้วค่ะ
น
เรากลับกันนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบาย โอเคค่ะ